พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าหลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ 57 ในหุบเขาเงามาร เมื่อทุกคนกลับกันไปหมดแล้วหลินเซียนหันหลับมาที่หุบเขาเงามารด้วยสายตาเคร่งขรึมจริงจังเขาเหาะมาฝั่งตะวันตกของภูเขาแล้วใช้ปราน้ำแข็งเป็นสว่านเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปลึกมากดำดิ่งลงใต้ภูเขาจนในที่สุดก็ถึงห้องโถงเล็กๆมีหินประหลาดลวดลายรอบฐานเหมือนดั่งเป็นมนต์คาถาอะไรบางอย่าง บนแท่นนั้นมีแท่งโลหะสีดำปริศนาวางอยู่มันมีเสียงโหยหวนมากมายและไอสีดำพุ่งออกจากมัน เจ้านี่เองที่เป็นแหล่งพลังหยินมากมายของหุบเขานี้ หากข้าไม่บรรลุหยวนอิงและไม่อยู่ที่นี่นานถึง3 เดือนข้าคงไม่สังเกตรู้เลยว่ามีเจ้าอยู่ที่นี่ หลินเซียนปล่อยทารกปีศาจของตนออกมาเข้าไปจับแท่งโลหะนั้น ทันใดนั้นทารกวิญญาณก็สยายปีกทั้งหกออกพร้อมกันทั้งภูเขาสั่นสะเทือนไปหมดและเริ่มถล่ม นี่มันไม่ใช่ธาตุมืดปกติแล้ว มันคือพลังมาร ทารกปีศาจพยายามยกมันแต่ยกไม่ขึ้นจึงใช้เล็บยาวของมันตัดโลหะนั้นเป็นสองส่วนส่วนใหญ่และส่วนเล็กจึงใช้สองมือจับไว้มือละก้อนออกมาได้ ทารกปีศาจถือแท่งโลหะสองแท่งนั้นกลับมาหาหลินเซียนเซียนรีบเอาแท่งใหญ่ใส่กระเป๋าสมบัติส่วนแท่งเล็กทารกปีศาจไม่ยอมปล่อยมันเอาเข้าไปในจิตเต๋าของหลินเซียนด้วยหลินเซียนไม่สนใจความดื้อรั้นของทารกปีศาจแล้วเขารีบเหาะออกไปจากที่นั่นทันทีเพราะหุบเขาถล่มลงเร็วมาก เขาเหาะหนีอย่างรวดเร็วจากหุบเขาไปให้ไกลที่สุดโดยไม่หันมามองภูเขาเงามารทั้งภูเขาถล่มลงเสียงดังก้องฟ้าเหลือแต่เศษซากราวกับไม่มีเคยมีอยู่ ฟู่อันตรายมาก นี่มันสมบัติเซียนหรือแร่ธาตุเซียนอะไรนี่ทำไมพลังมันน่ากลัวขนาดนี้ ขนาดข้ายังเสียวสันหลังวาบ อึก มีปฏิกิริยาบางอย่างกับหยดน้ำยมโลกสีเหลืองในจิตเต๋าของเขาเพราะทารกวิญญาณนำมันเข้าไปในจิตเต๋าด้วยและมันดึงดูดกับพลังหยดน้ำยมโลก หลินเซียนเหาะไปหลบอยู่ใต้ทะเลสาบซึ่งห่างไกลจากหุบเขาเงามารถึงหลายพันลี้เมื่อคิดว่าปลอดภัยที่ใต้น้ำแล้วเขาจึงเรียกเคียวโลกขึ้นมา ปรากฏว่ามันเลื่อนขึ้นไปเป็นน้ำพุที่5แล้วขึ้นมาทีเดียว2ระดับเคียวอันนี้พลังมันรุนแรงมหาศาลชนิดที่เคียวยมโลกจากน้ำพุที่1ถึง3เทียบไม่ได้เลย นี่ถ้ามันพัฒนาไปถึงน้ำพุที่9อันสุดท้ายมันจะมีพลังขนาดไหน หลินเซียนชักรู้สึกกลัวโดยเฉพาะแท่งโลหะมานี้เขาไม่เคยเจอสมบัติเซียนอะไรที่มีพลังรุนแรงขนาดนี้มาก่อน หลินเซียนคิดถึงวิชาหุ่นเชิดเขาอยากหลอมโลหะนี้สร้างหุ่นเชิดชั้นดีสักตัวแต่ด้วยพลังตอนนี้เขาไม่มั่นใจเลยว่าจะทำสำเร็จ ผ่านไป7 วันที่หุบเขาเงามารที่ถล่มจนหมดนั้นมีชายผู้หนึ่งมาถึงเขาพุ่งลงมาจากฟ้าแล้วลอยหยุดที่เศษซากภูเขาเขาพุ่งลงมาเร็วมากๆจนท้องฟ้ากรีดร้องดังก้องราวกับฉีกออกจากกันเป็นชายสวมใส่ชุดสีดำทั้งตัวแม้ใบหน้าจะดูเป็นหนุ่มหล่ออยู่แต่ผมเป็นสีขาวโพลนเขาจ้องมองซากภูเขาถล่มนั้น ซ่อนอยู่ที่นี่เองข้าตามหาเจ้ามานานมาก เขาตบกระเป๋าสมบัติหยิบแผ่นยันปื้นใหญ่ออกมาโยนขึ้นฟ้ากลายร่างเป็นนกมากมายบินไปทั่ว หามันให้เจอ เสียงกังวานนั้นแค่ครั้งเดียวทำซากภูเขาและภูเขาข้างๆแหลกเป็นผุยผงณพระราชวังแคว้นเจ้าหลินเซียนเหาะมาลงที่ประตูทางเข้าหัวหน้าทหารยามเห็นจึงวิ่งเข้ามาสอบถาม ท่านเซียนมีธุระอันใดขอรับ แต่เมื่อเขาเข้ามาเห็นหน้าใกล้ๆก็เข่าทรุดลงกับพื้น ถ้าท่านบรรพาจารย์แคว้นเจ้า ทหารยามที่เหลือตกใจรีบคุกเข่าลงคำนับไม่คิดว่าชายในรูปปั้นที่พวกเขาเคยกราบไหว้มาตั้งแต่เกิดจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้า ข้าขอใช้หอตำราหลวงสักครั้งได้หรอไม่ ทหารยามไม่อยู่ในสภาพที่ให้คำตอบได้หลินเซียนจึงเหาะเข้าไปที่หอตำราเขาจำทางได้เพราะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วกับองค์ชายเจ้าหานเฟิงนั่นเอง เขาเข้าไปค้นตำราด้านในและเข้าไปในห้องตำราลับด้วยจนในที่สุดก็เจอ เหล็กมารแห่งความโกลาหล สมบัติเซียนระดับบรรพกาลที่มีพลังหุ้นตุ้น หุ้นตุ้นคือความโกลาหลดั้งเดิมหรือความวุ่นวายในยุคแรกเริ่มของจักรวาลก่อนที่จะมีการสถาปนาความเป็นระเบียบและก่อนการแยกตัวของฟ้าดิน หลินเซียนตกใจมากนี่มันสมบัติเซียนเกินระดับที่เขาคิดไว้มากๆมันไม่ใช่แค่สมบัติระดับแคว้นนี่มันสมบัติระดับดาวดวงนี้ยังเทียบไม่ได้เลย เขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหากข้ายังอยู่แคว้นเจ้าบางทีอาจมีเซียนหรือปีศาจระดับสูงมากๆอาจมาตามล่าข้าและทำลายแคว้นนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ หลินเซียนรีบเดินออกมาแต่เขากลับพบชายชราคนหนึ่งยืนขวางอยู่ที่หน้าประตูชายชราแต่งตัวดีมากนี่เป็นระดับเชื้อพระวงศ์แน่นอน ท่านอาจารย์ชายชราร้องไห้ หานเฟิงหลินเซียนตกใจรีบเข้าไปหา ศิษย์คารวะอาจารย์หานเฟิงคุกเข่าลงคำนับอาจารย์ ดูสิท่านบรรลุหยวนอิงได้แล้วจริงๆแค่150 ปีเองท่านคืออัจฉริยะจริงๆศิษย์ภูมิใจมากที่มีท่านเป็นอาจารย์ ชายชราเอามือจับใบหน้าหลินเซียนใบหน้าท่านยังเด็กและหล่อเหลาเหมือนดังแต่ก่อนไม่มีผิดเพี้ยน แต่ศิษย์โง่คนนี้เพิ่งมาบรรลุแกนปราณได้ตอนแก่นี่เอง ข้านี่ไม่เอาไหนเลย แต่ตอนนี้เจ้าก็ถึงขั้นปลายแล้วนี่ เจ้าเก่งมากๆศิษย์ข้าหลินเซียนจับแขนทั้งสองข้างศิษย์รักให้ลุกขึ้น เขาอ้ำอึ้งเล็กน้อยเพราะใจหนึ่งก็อยากรีบออกจากแคว้นเจ้าเพราะกลัวอันตรายจะเกิดกับแคว้นอีกใจหนึ่งก็อยากอยู่กับศิษย์อีกสักวันหนึ่ง เอาวะเป็นไงเป็นกันหลินเซียนคิดในใจ เขาอยู่สนทนากับเจ้าหานเฟิงศิษย์คนแรกของเขาฮ่องเต้ซึ่งเป็นลูกหลานรุ่นหลังจะจัดงานเลี้ยงให้ทั้งสองคนแต่หลินเซียนบอกไม่ต้องหานเฟิงจึงจัดสำรับอาหารมานั่งกินกับอาจารย์ตามลำพังสองคนที่สวนดอกไม้ในตำหนักของเขา หลังคุยกันจนหายคิดถึงแล้วหลินเซียนแบ่งมอบละอองน้ำพิสุทธิ์ละอองน้ำสวรรค์ละอองเกล็ดน้ำค้างมีใส่ในจิตเต๋าศิษย์รัก ซึ่งนั่นทำให้10 ปีหลังจากนั้นเจ้าหานเฟิงก็บรรลุแกนปราณขั้นปลายสูงสุดครึ่งก้าวหยวนอิงได้สำเร็จและอีก530 ปีถัดมาเจ้าหานเฟิงก็บรรลุหยวนอิง หลินเซียนอธิบายให้ฟังถึงสถานการณ์อันตรายเจ้าหานเฟิงเข้าใจและมอบสมบัติเซียนระดับแคว้นให้หลินเซียน5ชิ้นแต่หลินเซียนรับไว้เป็นน้ำใจแค่2ชิ้นคือตำราค่ายกลับของปฐมกษัตริย์และขวดแห่งธาตุทั้ง5กลับคืนสู่รากอู่สิงถงหยวนหูของเลียนแบบสมบัติสวรรค์ที่สามารถผสมธาตุต่างๆเข้าด้วยกันได้แล้วหลินเซียนก็รีบเหาะออกไปทันที หลินเซียนเหาะมาจนถึงทะเลเหตุที่เขามาตามเส้นทางน้ำจนถึงทะเลเพราะเขามีหยดน้ำธาราสวรรค์หากมีเหตุร้ายอะไรเขายังพอที่จะเรียกอสูรในน้ำออกมาช่วยสู้ได้ และแล้วกลางทะเลสาบนกตัวหนึ่งก็บินมาเกาะไหล่ชายชุดดำผมขาวที่ยืนขวางเขาอยู่เบื้องหน้า หลินเซียนเหงื่อตกเมื่อมองชายผู้นั้นเขาอ่านพลังไม่ออกเลยพลังชายผู้นี้สูงส่งกว่าข้ามากๆนี่ขนาดข้าระดับหยวนอิงแล้วนะ หึเจอตัวสักที